ดวงประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตามตำราจีน คนเกิดปีเถาะ ลักษณะนิสัยโดยทั่วไปของคนเกิดปีเถาะ คนเกิดปีเถาะโดยส่วนใหญ่จะเป็นคนรักสงบ สุภาพอ่อนโยน หลีกเลี่ยงการโต้แย้งรุนแรง แต่ในขณะเดียวกันก็เป็นคนฉลาด มีชั้นเชิงในการเจรจาต่อรอง รู้จักยืดหยุ่น พลิกแพลงเพื่อให้ได้ในสิ่งที่มุ่งหวัง เป็นคนช่างสังเกต มีความสามารถในการประเมินสถานการณ์ และรู้จักป้องกันตัว แต่บางครั้งค่อนข้างโลเล ขี้ระแวง ละเอียดรอบคอบ และค่อนข้างอนุรักษ์นิยม คนปีนี้จะรู้สึกเจ็บปวดอย่างแสนสาหัส ถ้าบุคคลอื่นมาวิพากษ์วิจารณ์คุณ หรือไม่เห็นความสำคัญของคุณ ดังนั้น คนเกิดปีนี้จึงมักแสวงหาหุ้นส่วนที่สามารถทำให้คุณนั้นมีชีวิตที่มั่นคงปลอดภัยขึ้น อาชีพที่ถูกโฉลก คนที่เกิดปีเถาะจัดเป็นบุคคลในธาตุไม้ อาชีพที่ถูกโฉลกจึงเป็นอาชีพที่เกี่ยวข้องกับไม้เป็นหลัก เช่น ปลูกต้นไม้ รับจัดสวน ทำเฟอร์นิเจอร์ ค้าไม้ หรืองานที่เกี่ยวข้องกับการเดินทาง ธุรกิจที่เกี่ยวกับการสื่อสาร โทรคมนาคม หรืองานที่ต้องติดต่อพบปะเจรจากับผู้คนมากๆ เช่น ไกด์ ทำบริษัททัวร์ ดีเจ ประชาสัมพันธ์ ฝ่ายประสานงาน เซลล์ ครีเอทีฟ ขายมือถือ หรือจานดาวเทียม รวมถึงการทำธุรกิจด้านการส่งออก ติดต่อค้าขายกับชาวต่างชาติ เหล่านี้ล้วนเป็นอาชีพที่เหมาะสมกับชาวปีเถาะทั้งสิ้น คนเกิดปีเถาะ ธาตุไฟ หรือกระต่ายชมจันทร์ สำหรับผู้ที่เกิดปีเถาะในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ อายุ สามสิบสี่ ปี ดวงชะตาโดยรวม สำหรับเจ้าชะตาปีเถาะรอบอายุนี้ ดาวพระเคราะห์ที่โคจรเข้าสู่เรือนชะตาของคุณในปีนี้ คือดาวเคราะห์ภัย ปีนี้โดยรวมนับว่าเป็นอีกหนึ่งเวลาดีที่ในระหว่างปีคุณจะพบผู้อุปถัมภ์หน้าที่การงานจะพบความก้าวหน้า ธุรกิจการค้ามีเกณฑ์จะขยายตัว เพิ่มสาขา เพิ่มตัวสินค้าและบริการ และคุณสามารถเข้าลงทุน หรือร่วมลงทุน หรือจะเข้าซื้อหุ้นในตัวที่ตัวเองชอบ จะผ่านตลาดหลักทรัพย์ หรือเข้าซื้อตรง ล้วนจะพบความก้าวหน้า มีเกณฑ์ความสำเร็จ มีดอกผลงอกเงย ดวงครอบครัวปีนี้ คุณมีเกณฑ์จะได้ซื้อทรัพย์สินราคาแพง ทั้งมีฤกษ์ย้ายเข้าบ้าน หรือเคหสถานใหม่ อย่างไรก็ดี ปีนี้ขอให้คุณตั้งใจแน่วแน่ กล้าที่จะเดินไปให้ถึงจุดหมาย ไขว่คว้าความสำเร็จมาเป็นของตน ความขยัน สติปัญญา จะทำให้ผลงานออกมาดี เป็นที่ชื่นชอบของลูกค้า หรือผู้มารับบริการ รวมถึงผู้บังคับบัญชา แต่เนื่องจากในระหว่างปี ในเรือนชะตา ถูกหมู่ดาวร้ายโคจรมารังควาน ทั้งดาวร้ายสุนัขฟ้า และดาวเคราะห์ภัย ซึ่งอิทธิพลของดวงดาวกลุ่มนี้จะส่งผลด้านลบต่อทั้งคุณและครอบครัวของคุณ โดยจะทำให้เกิดปัญหาต่างๆ ทั้งเรื่องอุบัติเหตุ ปัญหาสุขภาพของสมาชิกในครอบครัว การมีปากเสียง ปัญหาด้านคดีความ การเกิดเหตุการณ์ที่คาดไม่ถึงที่ทำให้เสียทรัพย์ได้ ด้านการงาน การงานปีนี้เป็นเกณฑ์ดูให้แน่นอนก่อนลงมือทำ แม้จะมีช่วงเวลาดีในการขยายตัว แต่หากขาดการวางแผนและเตรียมความพร้อมให้แน่นทุกเรื่อง โอกาสสำเร็จก็ลดลง โดยเฉพาะคุณต้องไม่ละเลยต่อการสานความสัมพันธ์ที่ดี ทั้งในและนอกหน่วยงาน หมั่นเยี่ยมเยียนไต่ถามทุกสุขของผู้คนที่คุณมักต้องติดต่อ ก็จะทำให้มีพลังอุปถัมภ์ทุกทาง ในการก้าวไปสู่ตำแหน่งที่ใหญ่โตขึ้น โดยเฉพาะช่วงเดือนที่การงาน กิจการค้าของคุณรุ่งเรือง ก้าวหน้าดี ได้แก่ เดือนสองจีน ห้ามีนาคม ถึงสามเมษายน เดือนสี่จีน ห้าพฤษภาคม ถึงสี่มิถุนายน เดือนหกจีน เจ็ดกรกฎาคม ถึงหกสิงหาคม และเดือนสิบจีน เจ็ดพฤศจิกายน ถึงหกธันวาคม สำหรับเดือนที่การงานรวมถึงธุรกิจการค้าจะติดขัดประสบปัญหาได้แก่ เดือนเจ็ดจีน เจ็ดสิงหาคมถึงหกกันยายน เดือนแปดจีน เจ็ดกันยายนถึงเจ็ดตุลาคม เดือนเก้าจีน แปดตุลาคมถึงหกพฤศจิกายน และเดือนสิบเอ็ดจีน เจ็ดธันวาคม ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงสี่มกราคม ปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ควรระวังการถูกสกัดกั้น ขัดขวางทั้งจากภายใน และเศรษฐกิจภาพรวมจากภายนอก การลงนามเซ็นเอกสารสัญญาใดๆ พึงอ่านให้รอบคอบ ระวังจะพบเงื่อนไขที่เอาเปรียบ และระวังนักต้มตุ๋นเข้ามาหลอกวาดภาพมายาสวยหรูเกินจริง หากหลงกล หลวมตัวจะตกเป็นเหยื่อ ทำให้เกิดความเสียหายได้ ด้านโชคลาภ การเงินปีนี้รายรับดีพอใช้ แต่จะมีบางช่วงที่มีเกณฑ์ได้รับเงินก้อน ส่วนเงินจากโชคลาภต้องระวัง อย่าโลภมาก ทุ่มหนัก ทั้งคุณควรดูแลบริหารเงินทุนหมุนเวียนในกระเป๋าให้ดี เพราะอาจเกิดการผันผวนจากเศรษฐกิจโลกที่จะส่งผลกระทบถึงระบบเศรษฐกิจในประเทศ การลงทุนในบางประเภทของคุณก็จะพลอยได้รับผลกระทบเกิดความเสียหาย ดังนั้นการขายหุ้นบางตัวที่เสี่ยงทิ้งไปก่อน หรือยอมตัดขายขาดทุนไปก่อนนั้น บางทีก็จะทำให้คุณเจ็บตัวน้อยกว่า โดยเฉพาะช่วงเดือนที่ดาวการเงินตกต่ำ ได้แก่ เดือนเจ็ดจีน เจ็ดสิงหาคม ถึงหกกันยายน เดือนแปดจีน เจ็ดกันยายน ถึงเจ็ดตุลาคม เดือนเก้าจีน แปดตุลาคม ถึงหกพฤศจิกายน และเดือนสิบเอ็ดจีน เจ็ดธันวาคม ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงสี่มกราคม ปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอคุณดูแลสภาพคล่องให้ดี งดให้ยืมเงิน หรือเซ็นค้ำประกัน งดเล่นการพนันเสี่ยงโชค ห้ามทำธุรกิจผิดกฎหมาย ระวังเกิดคดีความ หรือมีเรื่องกับหน่วยงานราชการได้ ส่วนช่วงเดือนที่การเงินจะไหลลื่น และคุณจะมีโชคลาภนั้นมีอยู่หลายเดือน ได้แก่ เดือนสองจีน ห้ามีนาคม ถึงสามเมษายน เดือนสี่จีน ห้าพฤษภาคม ถึงสี่มิถุนายน เดือนหกจีน เจ็ดกรกฎาคม ถึงหกสิงหาคม และเดือนสิบจีน เจ็ดพฤศจิกายน ถึงหกธันวาคม ด้านครอบครัว เกณฑ์ดวงครอบครัวปีนี้จะพบทั้งเรื่องดีและร้ายปะปนกันมา แม้บางช่วงจะพบพลังมงคลอุปถัมภ์มาเยือน มีข่าวดีและความสำเร็จของคนในบ้านให้ชื่นใจ แต่ในขณะเดียวกัน คุณก็จะได้รับผลกระทบจากดาวร้ายที่แผ่อิทธิพลมาครอบงำด้วย ทั้งดาวเคราะห์ภัยและดาวสุนัขฟ้า ทำให้เจ้าชะตาไม่อาจประมาทขาดความระวังในการรับมือ โดยเฉพาะสุขภาพของผู้สูงอายุในบ้าน ความปลอดภัยของสมาชิกในครอบครัว ระวังจะเกิดเหตุการณ์ที่คาดไม่ถึงมาทำลายความสงบสุขในบ้าน สำหรับช่วงเดือนที่ในครอบครัวของคุณจะเกิดเรื่องยุ่งยากวุ่นวายขึ้น ได้แก่ เดือนเจ็ดจีน เจ็ดสิงหาคม ถึงหกกันยายน เดือนแปดจีน เจ็ดกันยายน ถึงเจ็ดตุลาคม เดือนเก้าจีน แปดตุลาคม ถึงหกพฤศจิกายน และเดือนสิบเอ็ดจีน เจ็ดธันวาคม ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงสี่มกราคม ปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ให้เพิ่มความระวังการมีปากเสียงในบ้าน ระวังจะเสียทรัพย์กับค่ารักษาพยาบาลสมาชิกในบ้าน และระวังโจรขโมยเข้าบ้านด้วยค่ะ ด้านความรัก ความรักของเจ้าชะตาปีนี้ไม่ราบรื่น จะเกิดลมพายุกระหน่ำเข้าใส่กันได้ง่าย คุณควรระวังควบคุมอารมณ์ อย่าให้ระเบิดง่าย เพราะมิฉะนั้น หนทางมีแต่จะนำไปสู่ความแตกหัก โดยเฉพาะในช่วงเดือนที่ความรักของคุณเปราะบาง และเกิดปัญหาได้ง่าย ได้แก่ เดือนเจ็ดจีน เจ็ดสิงหาคม ถึงหกกันยายน เดือนแปดจีน เจ็ดกันยายน ถึงเจ็ดตุลาคม เดือนเก้าจีน แปดตุลาคม ถึงหกพฤศจิกายน และเดือนสิบเอ็ดจีน เจ็ดธันวาคม ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงสี่มกราคม ปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระวังห้ามยุ่งเกี่ยวกับปัญหาครอบครัวผู้อื่น ระวังมือที่สามที่จะเข้ามาใกล้ชิดจนเป็นเหตุของการเข้าใจผิด หรือควรระงับสติอารมณ์ ระวังบุคคลที่แซงเข้ามาตีสนิทในช่วงดังกล่าว หากหลวมตัวพลาดพลั้ง จะก่อให้เกิดปัญหาตามมาไม่รู้จบ นอกจากนี้ให้หลีกเลี่ยงการเที่ยวเตร่ตามสถานบันเทิงเริงรมย์ และระวังการติดโรคภัย ด้านสุขภาพ สุขภาพของเจ้าชะตาปีนี้เป็นเกณฑ์เฝ้าระวัง เนื่องจากในชะตาพบดาวร้ายส่งกระแสพลังเข้ามาก่อกวน คุณจึงต้องระวังเรื่องอบายมุข ทั้งเหล้ายา เที่ยวเล่น ระวังภัยอุบัติเหตุ ทั้งระหว่างการทำงานและการเดินทาง และดาวคมโลหิต ซึ่งจะส่งผลเกี่ยวกับภัยบาดเจ็บ เลือดตกยางออก รวมไปถึงการเจ็บป่วยอื่นๆ ที่จะสร้างความรำคาญใจมาให้ ปีนี้คุณอาจจะแพ้อากาศบ่อย เป็นหวัดง่าย จึงต้องใส่ใจเรื่องสุขอนามัยของอาหารการกิน ระวังจะเกิดโรคภัยจู่โจม เพราะการรับประทานอาหารตามใจปาก อันสะสมมานาน ทั้งคุณต้องระวังจะติดเชื้อหรือติดโรคระบาดตามฤดูกาล ทำให้เจ็บป่วย โดยเฉพาะในช่วง เดือนเจ็ดจีน เจ็ดสิงหาคม ถึงหกกันยายน เดือนแปดจีน เจ็ดกันยายน ถึงเจ็ดตุลาคม เดือนเก้าจีน แปดตุลาคม ถึงหกพฤศจิกายน และเดือนสิบเอ็ดจีน เจ็ดธันวาคม ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงสี่มกราคม ปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้า วัตถุมงคลประจำปีเถาะ ได้แก่ ท้าวจตุโลกบาลคลองร่มวิเศษ สำหรับบ้านพักอาศัย ควรตั้งวัตถุมงคลไว้ทางทิศตะวันตก สำหรับร้านค้าหรือที่ทำงาน ควรตั้งวัตถุมงคลไว้ทางทิศตะวันออก คุณควรตั้งวัตถุมงคลตามทิศที่กำหนด หรือหันหน้าองค์เทพไปทางประตู